I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
らっしゃい。お待ちどうさま。喧騒まみれこの街の演奏玉。たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番。 Jump around さうちらの出番。テリヤキボーイズ in the place to be。見せてやろうオリジナルVIP。
Hi. Hi, many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above 'cause you can't get in. I don't want no problem because me professional. Make you shake your cats. Thank you. Haters take it personal.
Like a Canada 対鉄をネオ東京滅亡なくなっちまう前に熱を発散しきちまおうぜ Let's go 熱望靴ひらぎラッポンラブから S go 20は GO じゃない2 GO 入力するの座標ピンポイント。
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it.
สวัสดีครับ หลังจากที่เราเดินทางมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แล้วก็หาที่จอดรถอย่างยากลำบากนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงงาน Bangkok International Motor Show 2008 เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาชมกันว่า นวัตกรรมยานยนต์ที่ เกิดขึ้นใหม่ๆ ในประเทศไทยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ในขณะนี้ก็กำลังเดินไปถึงทางเข้านี้ครับบัตรนี่ ก่อนจะเข้าก็ต้องมีการตรวจสอบ กระเป๋าด้วยนิดนึงตรวจไหมครับ นะครับเพราะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอาจจะ เกิดเหตุร้าย ได้นะครับ นี่โอเคขอบคุณครับ คราวนี้เข้ามาด้านในครับ เข้ามาด้านในก็ตอนนี้โอ้โห มีความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้ามาได้เนี่ยวันนี้ผมสังเกตดูว่าเป็นวันศุกร์นะฮะซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ประมาณสักบ่าย 3 โมงนิดๆนะครับ ก็น่าแปลกใจว่าทำไมวันนี้ผู้คนค่อนข้างมากมายเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยออฟฟิศก็ยังไม่เลิกงานนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ยังต้องทำงานอยู่แต่แปลกที่งานมอเตอร์โชว์วันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์เนี่ยคนโมโหลานมากและสิ่งหนึ่งที่เรา รู้สึกแปลกมากในช่วงเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะ ตึงๆแบบนี้เนี่ยแต่ผู้คนเนี่ยก็ยังจะ โอ้โหเยอะมากๆในงานมอเตอร์โชว์วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแวะที่บูธไหนก่อนเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าบูธไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เอาละครับบูธแรกที่เราจะมาหยุดกันบูธแรกเลยนะครับนั่นก็คือบูธของ Honda นั่นเองซึ่งปีนี้เนี่ย Honda เนี่ยได้มี รถที่เรียกว่าเป็นที่ติดตลาด มานานเลยทีเดียวนั่นก็คือ Honda Jazz นะครับซึ่งเปิดตัวใหม่เป็น New Jazz เลยนะครับซึ่งเปลี่ยนใหม่หมดครับไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้ซึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นรวมไปถึงเครื่องยนต์เนี่ยยังเป็น 1,500 ซีซีแต่ว่ามีแรงม้าถึง 120 แรงม้าเลยทีเดียวฮะแล้วก็โดยเฉพาะตัวท็อปเนี่ยโอ้โห สวยมากๆครับมีสเกิร์ตข้างให้เรียบร้อยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วเข้ามาชมกันเลยครับ เริ่มจากกระจังหน้าเป็นไงครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็กันชนหน้านี่จะเห็น เรื่องของ ระบบ aero เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า Honda Jazz ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะออกเป็นแนวสปอร์ตพอสมควรนะครับฝากระโปรงหน้าจะดูเป็นแบบ ค่อนข้างจะดุดันนิดนึงนะฮะ ชายล่างเนี่ยจะใส่สเกิร์ตมาให้เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งโอ้โห เรียกว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่ม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าซึ่งเป็น สไตล์สปอร์ตนะฮะแต่น่าเสียดายที่เบาะผ้าเนี่ยไม่เหมือนผ้าตัวเดียวกับญี่ปุ่นถ้าเป็นผ้าตัวเดียวกันถ้าจะดี เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งแป๊บหนึ่ง โอ้โหกว้างขวางพอสมควรกว้างกว่าแจ๊สเก่ามาก
พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง
ๆนี่นะครับพวงมาลัยปรับได้ โอ้โห ตัวนี้นี่เป็นตัวท็อปสุด 695,000 ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 555 เป็นเกียร์ธรรมดา
95,000 55 ใช่ครับ
แล้วก็ถัดมาเป็น 558 นะฮะ
58
แต่ตัวนี้เป็นท็อปสุดนะครับ อย่างที่บอกท็อปสุดเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าซึ่งเป็นสไตล์สปอร์ต แต่ถ้าเป็นรุ่นรองลงมาเนี่ยเบาะผ้าจะเป็นคนละสีกัน เป็นไงความรู้เพียบฮะ เพิ่มมาไปจองไปแล้วคันหนึ่งฮะอยากได้ สังเกตว่าตัวเครื่องเสียงเองเนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็น built-in แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัวรองๆลงมาจะไม่ใช่เป็น built-in แบบนี้ นะฮะ เหมือนเดิมครับแจ๊สก็คือเบาะข้างหลังเนี่ยก็จะมีการพับได้นะครับซึ่งน่าสนใจครับราคาไม่แพงด้วยนะฮะซึ่งงานนี้เป็นงานแรกที่จะได้เห็นตัวรถจริงๆนะครับซึ่งหลายๆคนจองไปแล้วเนี่ยเพิ่งมาเห็นตัวรถครั้งแรกก็ประทับใจนะครับว่าโอ้โห กับการเปลี่ยนรูปแบบหรือว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยใหม่หมดก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยประทับใจ Honda Jazz รุ่นนี้ครับ และสำหรับ New Honda Jazz รุ่นนี้นะครับสีที่กำลังเห็นในภาพเนี่ยเป็นสีที่ทาง Honda Jazz เนี่ยได้เปิดตัวออกมาเลยเป็นสีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสีฟ้าออกเป็นฟ้าอ่อนๆฟ้าน้ำทะเลนะครับถ้าเกิดใครกำลังมองหารถที่เป็น city car เนี่ยผมว่า Honda Jazz ก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจ กับราคาที่สตาร์ทที่ 500,000 กว่าบาทไปจบที่ไม่ถึง 700,000 นะฮะ Honda รุ่นปี 2008 ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะใช้น้ำมัน E20 ได้นะครับซึ่งก็เป็นแก๊สโซฮอล์ที่ผสม เอทานอลเนี่ย 20% นะครับก็จะประหยัดเข้าไปอีกนะฮะโอ้โห ราคาไม่แพงใช้น้ำมันประหยัดเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ครับผมและในขณะนี้ผมก็มาอยู่ที่บูธของนิสสันนะฮะและแน่นอนว่านิสสันนะครับตัวที่จะเอามาขยายตลาดนะครับนั่นก็คือตัวนิสสันทีด้านั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้รู้คุณสมบัติของนิสสันทีด้าแล้วคราวนี้ผมมาอยู่ที่นิสสันเทียน่าและแน่นอนครับนี่ข้างๆผมเตรียมจะ present แล้วสวัสดีค่ะอ่ะมอบไมค์ให้แล้วก็แนะนำตัวเลยนะคะแล้วก็แนะนำรถเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนิสสันเทียน่าใหม่ค่ะ ตอบรับทุกแรงบันดาลใจด้วยการออกแบบในสไตล์ยุโรปนะคะ ผสมกับเทคโนโลยีและดีไซน์แบบญี่ปุ่นค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะคะ และอีกหนึ่งทางเลือกค่ะสำหรับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร แรงเร้าใจคุ้มค่าทุกการขับขี่ค่ะ
เมื่อกี้ไปนิสสันทีด้านิสสันเทียนาและตอนนี้ครับนิสสันมูราโน่ครับตอนนี้ผมอยู่กับพริตตี้สาวสวยแล้ว สวัสดีค่ะเชิญ present ได้เลยค่ะถือไปด้วยนะโอเค
นิสสันมูราโนสุดยอดประติมากรรมสัญลักษณ์แห่งความโดดเด่น เป็นหนึ่งทั้งดีไซน์ที่สวยงาม มีรูปโฉมโดดเด่น และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ จึงทำให้นิสสันมูราโนเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ สอดคล้องกับประโยชน์ใช้สอยที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการ เป็นรถที่เหนือกว่ารถ SUV หรูในระดับเดียวกันค่ะ พลังความคิดสร้างสรรค์ใหม่จากนิสสันค่ะ
และในขณะนี้ผมมาอยู่ที่ concept car ของนิสสันครับสวัสดีค่ะรับไมค์เลยค่ะ